สวัสดีครับ
จะมาตบสวนกล้วยนะครับผม เอาเชื่อ มีดเขาดีขนาดครับมีด <laughs> ฟันน้ำไม่เห็นแม้กระทั่งรอยสัน <laughs> สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกันแล้วนะครับ กับช่องนักเกษตรสร้างศูนย์ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพามาติดตามเบิ่งแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับมื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดหยังนะครับผม วันเสาร์นะครับมื้อนี้ครับผมเป็นช่วง เดือน มีนาครับมีนาปลายหนาวนะครับผม ปลายหนาวสิเขาฮ้อนครับว่า แรงงานไทยเรานะครับเฮ็ดหยังครับมื้อนี้เดี๋ยวผมพามาติดตามครับจะรับชมได้เลยครับผม ครับ เป็นริมใบนะครับริมใบ ริมใบครับ เอาสวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับ เอารายงานตัวเนี่ยพี่วัดลบ มาแต่ไสครับนี่มาแต่จังหวัดใด
สกลครับผมสกล
โอ้ บ่าวสกล โอ้ ไม่เห็นหยังครับมื้อนี้
อาลิมอาลิม
อาลิมไม่ยังอาลิม
อาลิมไม่อาลิม
อาลิมบ่ ไม่เห็นหยังลิมใบออกติ
บ้านเฮาก็สินใบแห้ง
สินใบแห้ง โอ้นี่แหละครับเบิ่ง สินใบแห้งนั่น เป็นคือได้ชิมออก
ให้มันแป่นด้วย
บ่ เห็นเปลี่ยน บ่าวสกุลเลยมาสิว่าเอาประโยชน์มันมีอย่างเนี้ยกันคือได้ริมบอก
มันแป่น
โอ้ สายยางก็ไล่พร้อมบ่สายยาง
ไล่เบิด
สายยางสามเส้นนะครับผมพี่น้องเบิ่งริมบอก ให้มันเปลี่ยนเส้นบ่าวสกุลว่า ริมบอก สดสดบ่
ฮะ สดเด้สดเด้
สดดิ
เงินเดือน 70,000มา
เดี๋ยวพี่น้องเฮาต่อสายยางอยู่ ต่อสายยาง ดึงสายยาง ดึงสายยางให้น้ำ ใส่ดึงสายยางเข้าเหง้ากล้วยวะครับเนี่ย
ครับ
สายยางเข้ากล้วย อันนี้มาแต่ทางใดเนาะนี่พี่น้อง ทางใดครับนี่
หนองคายครับ หนองคาย
โอ้ มาแต่ทางหนองคาย
ครับ
<laughs> สกลหนองคายครับ ปูนผู้หนึ่ง
สวัสดีครับ
ผู้หนึ่งป๋าครับป๋า
สวัสดีครับผม
ป๋าน้อยมาทางไหนป๋า
จากหนองบัวครับผม หนองบัวลำภู
โอ้ หนองบัว หนองบัวลำภูท่านนะครับ ดึงสายยาง ริมใบที่ป๋า
ครับ ริม ใบ ดึงสายยางพร้อมครับ
ดึงสายยาง ตัดแต่งให้มันดูสะอาดนะครับ
เหง้ากล้วยครับผม
ตัดเหง้ากล้วย
อันนี้หน่อไม้ที่ขึ้นมาครับ ต้องการหน่อไม้ที่ขึ้นมาครับผม
ให้หน่อไม้ขึ้นมาให้มัน
ได้ตัดครับ ตอนนี้ได้ตัดหน่อไม้ขึ้นมาไง
ให้มันเอาหน่อง่าย มันเอาหน่อง่ายท่านพี่น้อง เพิ่นสิ คันตัดแล้วหน่อมันสิออกหลายนะครับ หน่อใดสมบูรณ์มันก็สิเอาไว้นะครับ มันจึง
เรื่องนี้น้องเห็นครับ มันบอกครับ เห็น
อ๋อ คันแม่มันตายก็เอาออก
นี่บอกครับ
คันมันบ้านเฮานี่เอาไว้เบิดเด้นี่
จิ้มบอกเลยครับ ชิมมานี่
จะเสียดายครับ จะเสียดาย เสียดายมัน
ต้นกล้วยโซ่เลยแม่จากต้น อย่างนั้นของว่าไก่ก็เอาเข้าไปครับ กล้วยทะเลครับผม
สายยางสามเส้นนะครับ ปานบ่
แม่นครับผม สามเส้นครับ
สายยางสามเส้นเด้อพี่น้อง บ้านเฮาผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดนะครับผม ผู้ใดอยากศึกษาเบิ่ง ผู้ใดอยากมาทำงานนะครับ เป็นสายน้ำหยดนะฮะ ผู้ใดเอาไปพัฒนาอยู่บ้านเฮา หรือว่าผู้ใดเฮ็ดแล้วก็ดีหรือบ่ดีก็คอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อ หรือว่าผู้ใดอยากมาทำงานก็เบิ่งเป็นแนวทางก็ได้นะครับ เพื่อมาตกสวนกล้วยนะครับ <laughs> เพื่อมาตกสวนกล้วย ไว้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ
เป็นบ้านเฮาก็ได้ครับแบบนี้ สบายเลย
นะครับ เซียนขนาดแล้วครับผม ชัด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 
จับมือหลายเทื่อแล้วครับ
บ่าวหนองคายมาทางก็มาครับ ทางก็มา
5 เดือนครับ
มาได้ 5 เดือน
ผู้นั้นมา
น้องใหม่ไฟแรง <laughs> 5 เดือนก็ 5 ปี <laughs> เพิ่นก็ศึกษามาจากยูทูบเพื่อนแหละครับ แต่ว่าช่องบ่าวหนองบัวซั่นเพิ่นว่าก็พอได้ความรู้เนี่ย บ่มาฮอดก็อ่านออกเลยซั่นเพิ่นว่า ก็ถ่ายไว้เพื่อพี่น้องบ้านเฮาอยากมานะครับ ลูกหลานอยากมา ถ่ายไว้ให้เบิ่งนะครับ จะมาตกสวนกล้วยนะครับผม เอา เชื่อ มีดเขาดีขนาดครับมีด <laughs> ฟันน้ำไม่เห็นแม้กระทั่งรอยซั่น <laughs> มีดเข้าดีครับ ถ้ามีดบ่เข้านี่เมื่อยพี่น้องเอ้ย ฝนอยู่เรื่อย เนี่ย ดีออกครับ จิ้มออกท่านนอได้บ่เพิ่นว่า เพิ่นเอาไว้ กล้วยแม่หนึ่งที่มีไอ้หน่วยเนี่ยเพิ่นเอาหน่อไว้หน่อหนึ่งนะครับ แม่ละหน่อนะครับ ผม ลูกต้นหนึ่งนะครับ แม่หนึ่งลูกต้นหนึ่งนะครับ อันแถวบ้านผมเพิ่นก็จะเอาไว้เบิดแล้วปัจจุบันเนี่ย คันเป็นหยังคือเอาไว้ต้นหนึ่งแบบเพิ่นว่ามันสิได้ ลูกมันสิได้ใหญ่ซั่นเพิ่นว่า ไอ้หน่วยมันนะครับสิบ่แย่งอาหารกันหลาย ครับ เป็นฝั่งที่เพิ่นเฮ็ดแล้วนะครับพี่น้อง ฝั่งที่เพิ่นเฮ็ดแล้วนะครับผม ฝั่งที่เพิ่นเฮ็ดแล้วสิเบิ่งสะอาดหูสะอาดตานะครับ สายยางมันก็สิดึงเข้านำร่องกล้วยนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนนี่ต้องได้ปล่อยน้ำนะครับ ปล่อยน้ำใส่ครับผม ที่ทั่วถึงครับ ฝั่งที่ยังบ่เฮ็ดนะครับ หก <laughs> ต่างกันหลายครับ ฝั่งยังบ่เฮ็ด ฝั่งที่เพิ่นเฮ็ดแล้วนะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับผม กดติดตามให้เด้อพี่น้องบ้านเฮานะครับผม เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทอดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดสิว่าสิเฮ็ดหยังนะครับแต่ละมื้อนะครับผม ในสวนกล้วยนะครับ หรือว่างานในประเทศอิสราเอลนะครับ ฝากรับชมด้วยนะครับเด้อ ก็ขอลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ